ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์หนึ่งสามศูนย์ โกรธะ หมายถึงความโกรธ ชมรมบ้านธรรมะมสพ คำว่าโกธะแปลว่าความโกรธ ความขุ่นเคืองใจ ความไม่พอใจ เป็นสภาพธรรมะที่มีจริงๆ เกิดขึ้นจริงๆ ตามการสะสมของแต่ละบุคคล และมีหลายระดับตั้งแต่ขั้นเพียงเล็กน้อย จนถึงมีกำลังกล้าสามารถประทุษร้ายเบียดเบียนผู้อื่นได้ แม้แต่ผู้มีคุณ ผู้ถูกความโกรธครอบงำยังประทุษร้ายได้ ด้วยกำลังของความโกรธ ซึ่งจะประมาทความโกรธไม่ได้เลยทีเดียว พระธรรมเท่านั้นที่จะเป็นเครื่องเตือนให้ได้เข้าใจถูก เห็นถูก และเห็นโทษเห็นภัยของอกุศลตามความเป็นจริง ดังเช่นข้อความจากพระสุตตันตปิฎก อังคุตตรนิกาย สัตตกนิบาต โกธนาสูตร แสดงถึงความเป็นจริงของความโกรธไว้ว่า คนผู้โกรธย่อมก่อกรรมที่ทำได้ยาก เหมือนทำได้ง่าย ภายหลังเมื่อหายโกรธแล้ว เขาย่อมเดือดร้อน เหมือนถูกไฟไหม้ ในกาลใดความโกรธเกิดขึ้น คนย่อมโกรธในกาลนั้นคนนั้นไม่มีหิริ คือความละอายต่อบาป ไม่มีโอตตัปปะ คือความเกรงกลัวต่อบาป และไม่มีความเคารพ คนโกรธฆ่าบิดาของตนก็ได้ ฆ่ามารดาของตนก็ได้ ฆ่าพระขีณาสพหรือพระอรหันต์ก็ได้ ฆ่าปุถุชนก็ได้ ลูกที่มารดาเลี้ยงไว้จนได้ลืมตาดูในโลกนี้ ลูกเช่นนี้มีกิเลสหยาบช้า โกรธขึ้นมาย่อมฆ่าแม้มารดานั้น ผู้ให้ชีวิตความเป็นอยู่ก็ได้ สิ่งที่มีจริงๆเป็นธรรมะ ไม่ว่าจะกล่าวถึงเรื่องใด ล้วนแล้วย่อมไม่พ้นไปจากธรรมะ แม้แต่ในเรื่องของความโกรธก็เป็นธรรมะ เพราะมีจริงๆ เกิดขึ้นเป็นไปตามเหตุปัจจัย ลักษณะของความโกรธก็คือ ขุ่นเคือง ดุร้าย กระสับกระส่าย ไม่สงบ เกิดขึ้นเมื่อใดไม่สบายใจเมื่อนั้น เนื่องจากเวทนาหรือความรู้สึกที่เกิดร่วมกับความโกรธ มีเพียงหนึ่งเดียวคือ โทมนัสเวทนาเท่านั้น ปกติในชีวิตประจำวันแต่ละบุคคลล้วนมีอกุศลมากด้วยกันทั้งนั้น ทั้งความติดข้องยินดีพอใจ ความโกรธ ความขุ่นเคืองใจ ความไม่พอใจ ความริษยาเป็นต้น แต่ถ้าถึงกับที่จะต้องล่วงออกมาเป็นทุจริตกรรมประการต่างๆ ก่อให้เกิดความเดือดร้อนแก่ผู้อื่นนั้น ขณะนั้นแสดงให้เห็นถึงกำลังของกิเลสว่ามีมากอย่างยิ่ง การที่บุคคลมีความประพฤติไม่ดี สร้างความเดือดร้อนให้เกิดแก่ผู้อื่นนั้น แท้ที่จริงไม่มีสัตว์ ไม่มีบุคคล ไม่มีตัวตนเลย แต่เป็นเพราะกิเลสที่มีกำลังเกิดขึ้นทำกิจหน้าที่เท่านั้น จึงเรียกว่าเป็นบุคคลผู้มีความประพฤติไม่ดี เมื่อพบเห็นหรือได้ทราบถึงความเป็นไปของบุคคล ผู้ประพฤติไม่ดีเช่นนี้ จึงไม่ควรที่จะเพิ่มกิเลสให้กับตนเอง ด้วยการไปโกรธหรือผูกโกรธเขา เพราะขณะที่เราโกรธเขาก็เป็นอกุศลของเราเอง และที่สำคัญไม่ควรไม่ควรมองข้ามคือ เคยโกรธใคร เคยเกลียดใคร คนคนนั้นไม่ได้ติดตามเราไปในภพหน้า แต่เป็นความโกรธของเราเองที่ติดตามเราไป ตามความเป็นจริงแล้วบุคคลผู้ควรโกรธไม่มี จะเห็นได้ว่าไม่มีคำสอนในทางพระพุทธศาสนาแม้แต่บทเดียวที่สอนให้โกรธ สอนให้โกรธตอบ หรือสอนให้เป็นอกุศลแม้แต่เล็กน้อย ไม่มีเลย มีแต่คำสอนที่เป็นไปเพื่อความเจริญขึ้นของกุศลธรรมประการต่างๆ ขัดเกลากิเลสซึ่งเป็นความไม่ดีทั้งหลายจนกว่าจะสามารถดับได้จนหมดสิ้น และประการที่สำคัญพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงว่า ผู้มีปัญญาเท่านั้นย่อมเป็นผู้อดทนต่อความเสียหายที่ผู้อื่นกระทำกับตนได้ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะใดจะน้อยหรือมากเพียงใดก็ตาม แต่ในทางตรงกันข้ามผู้ขาดปัญญาหรือไม่มีปัญญา ย่อมไม่อดทนต่อความเสียหายที่ผู้อื่นกระทำแก่ตน แต่จะโกรธตอบ ทำร้ายตอบด้วยวิธีการต่างๆ ความเสียหายที่ผู้อื่นกระทำ กับผู้มีปัญญา ย่อมทำให้ท่านเป็นผู้มีความอดทนมากขึ้น แต่คนที่ไม่มีปัญญาเมื่อผู้อื่นทำความเสียหายให้ ย่อมเพิ่มความโกรธมากขึ้น สะสมอกุศลเพิ่มขึ้น ซึ่งไม่เป็นประโยชน์เลยแม้แต่น้อย นี่ก็เป็นความต่างกันที่เห็นได้ชัดระหว่างผู้ที่มีปัญญากับผู้ที่ไม่มีปัญญา เพราะฉะนั้นปัญญาจึงเป็นสภาพธรรมะที่ประเสริฐที่สุดในชีวิต ประเสริฐกว่าทรัพย์ภายนอกอย่างเทียบกันไม่ได้ เพราะทรัพย์ภายนอกเช่นแก้วแหวนเงินทอง บางครั้งบางคราวก็ทำให้เกิดทุกข์ความเดือดร้อน นำมาซึ่งภัยอันตรายมากมาย แต่ปัญญานำมาซึ่งคุณประโยชน์แก่ชีวิตอย่างเดียว ไม่นำความทุกข์ความเดือดร้อนใดๆมาให้เลย แล้วปัญญาจะเกิดขึ้นได้อย่างไร ก็จะต้องมีเหตุที่จะทำให้ปัญญาเกิดขึ้นคือ เมื่อเป็นเช่นนี้ จึงควรฟังพระธรรม ศึกษาพระธรรม สะสมความเข้าใจไปตามลำดับ ซึ่งจะเป็นไปเพื่อความเจริญขึ้นเกิดขึ้นแห่งปัญญาอย่างแท้จริง และกุศลธรรมประการอื่นๆ ก็จะเจริญขึ้นเกิดขึ้นคล้อยตามปัญญาที่เจริญขึ้นด้วย ขณะที่กุศลเกิดขึ้น ก็เป็นการตัดโอกาสของอกุศลที่จะเกิดขึ้น ความโกรธตลอดจนถึงอกุศลประการอื่นๆก็เกิดไม่ได้ ในขณะที่กุศลเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วชีวิตที่เหลืออยู่นี้ ก็ควรที่จะเป็นไปเพื่อการอบรมเจริญปัญญา พร้อมกับสะสมความดีประการต่างๆในชีวิตประจำวัน จบภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ โกธะแปลว่าความโกรธ ชมรมบ้านธรรมะมสพสมาชิกเลขที่แปดหกเจ็ดวันเสาร์ที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก